สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 28 นะครับวันจันทร์แล้วนะฮะ เริ่มต้นวันใหม่อีกแล้วนะครับเพิ่งคุยกันแจ๊กๆเลยครับว่าวันสุดสัปดาห์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ก็มีเรื่องงามยามดีหลายเรื่องเลยนะครับอย่างแรกครับคือเรื่องของงานนะครับคุณจะเริ่มกิจกรรมหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆก็ได้ครับรับคนเข้าทำงานก็ได้นะครับหรือว่าสมัครงานบางคนอาจจะเรียกว่าคุยงานหรือว่า present งานนะครับติดต่อนัดหมายคุยเรื่องสำคัญประชุมนะครับรวมถึงนะครับเรื่องของงานมีการเปิดร้านค้านะครับเปิด เพจเฟซใหม่ IG ใหม่นะครับหรือว่าเสนอราคาลูกค้านะครับก็ได้นะแล้วก็เรื่องของการออกรถนะครับก็ได้ครับเกี่ยวเรื่องรถด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของบ้านด้วยนะฮะก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะครับหรือว่าลงเสาเอกบ้านตกแต่งต่อเติมบ้านนะครับหรือว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านในช่วงวันนี้ก็ยังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของการคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคนสำคัญนะครับวันนี้ได้หลากหลายอย่างนะครับแล้วก็เรื่องของ ตัวร่างกายเรานะครับเสื้อผ้าหน้าผมใหม่นะครับก็ใช้ในวันนี้ได้บางคนวันสุดสัปดาห์เพิ่งซื้อเครื่องประดับอะไรมาหรือว่าเสื้อผ้าอะไรมาครับก็สามารถใช้นะครับในวันจันทร์วันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของแต่ก่อนอื่นครับเรื่องของ ตัวเลขครับมีคนถามนะทำไมช่วงนี้นะครับตัวเลข7กับเลข3ช่วงนี้มาแรงเหลือเกินไม่ได้ใบหวยนะเพียงแต่บอกว่า เราจะคุยกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาว่าช่วงนี้ดาวอังคารเลข3นะครับตอนนี้อยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์เลข7นะครับมันเลยมีเขาเรียกว่าดาวคู่อุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุก็จะบ่อยหรือว่ามีการล้มหายตายจากแบบปุบปับฉับพลันก็เราก็จะมีให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็เดือนนี้เรื่องของ คนที่มีชื่อเสียงนะครับก็มีการสูญเสียนะครับกันแทบจะทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์เลยแหละนะครับก็สัปดาห์หนึ่งก็ท่าน2ท่านเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้มีคนถามว่าอิทธิพลของดาวเลข3กับเลข7หรือเลข7กับเลข3ดาวอังคารกับดาวพระเสาร์ครับทำไมช่วงนี้แรงจังแรงจังก็ลองเข้าไปฟังดูได้นะครับก็พิมพ์เนี่ยฮะทำไมอิทธิพล เลข3 7หรือเลข7 3นะครับช่วงนี้ถึงแรงจังนะครับ ก็ลองดูได้ว่าแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับคนที่อายุ37 73อย่างไรหรือว่าคนใช้นะครับทะเบียนรถทะเบียนบ้านเลข7กับเลข3นะครับคู่กันเนี่ยมันมีผลอิทธิพลอะไรมากน้อยแค่ไหนผมตั้งข้อสังเกตให้ดูว่าวิธีที่จะดูว่าเลข7กับเลข3นะครับเลข3เลข7คู่อุบัติเหตุคู่ภัยต่างๆเนี่ย มันให้คุณหรือให้โทษนะครับบางทีให้โทษก็มีเยอะให้คุณก็มีนะเพราะฉะนั้นมีข้อสังเกตอย่างไรเข้าไปฟังได้นะครับโอเคมาดูเรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้บ้างนะครับมีดังนี้ครับเลขแรกเลยนะครับที่ใช้ได้ก็ใช้ได้ดีนะครับคือเลข3นะครับเลขต่อมาครับคือเลข5นะฮะต่อมาคือเลข0ครับแล้วก็สุดท้ายคือเลข7ครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับวันนี้คือเลข1นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับไล่เรียงมาเลยนะครับสีแรกครับคือสีชมพูครับสีที่2ครับคือสีม่วงครับสีที่3ครับคือสีเขียวครับและสุดท้ายนะฮะสีส้มครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับที่ไม่ค่อยใช้กันคือสีแดงนั่นเองนะครับในช่วงนี้แล้วก็ฝากเรื่องของ ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับผมก็ลงครบหมดแล้วก็ลองเข้าไปฟังได้ครับว่าไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ท่านที่เกิดในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเนี่ยในสัปดาห์นี้ชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับบางคนจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงเอาจริงๆคือช่วงเดือนเมษายนนะครับมันเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลง คนหลากหลายอย่างนะครับทั้งตัวเราและเด็กสังเกตนะฮะคนรอบตัวเราด้วยนะครับลองดูแฟนเรานะครับลูกเราเพื่อนเรามันอาจจะเป็นหัวหน้าเราลูกน้องเรานะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนเปลี่ยนงานตกงานนะครับขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะย้ายงานนะครับหรือว่าหมดตัวนะครับคือมันเป็นรอยต่อนะครับของชีวิตคนเพราะว่าดาวใหญ่ๆมันย้ายหลายดวงนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องดูกับเรานิดนึงว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายอีกเรื่องครับคือเรื่องของ นัดดูดาวนะครับรายสัปดาห์ครับดูซิว่าจากนี้เป็น1สัปดาห์นะครับช่วงที่ผ่านมาเราก็พยากรณ์กันนะครับทั้งเรื่องของการสูญเสียบุคคลสำคัญหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงนะครับดาราพวกนี้นะครับศิลปินนะครับก็ทยอยเนาะบางทีก็สูญเสียมันก็น่าเศร้าใจนะครับก็เรียกว่าดูว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่ากังวลบ้างมีอะไรที่ดีๆบ้างมีอะไรที่เป็นความหวังบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับนัดดูดาวรายสัปดาห์นะครับนี่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดวงนะครับ12ราศีกันแล้วก็ทำอะไรนะครับในช่วงวันนี้อย่านอนดึกนะครับพรุ่งนี้เริ่มวันใหม่จะได้สดชื่นแจ่มใสนะใครที่ตื่นมามักสังเกตดีๆนะครับเช้าวันจันทร์เนี่ยถ้าเช้าวันจันทร์ของใครนะครับมีความสดชื่นแจ่มใสนะครับ สัปดาห์นั้นไม่ใช่แค่วันนั้นนะครับมันจะมีเรื่องดีๆหรือราบรื่นนะครับแต่ถ้าเช้าวันจันทร์เป็นการเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆถ้ามันเริ่มแล้วเหมือนกับติดกระดุมผิดเม็ดนะครับหรือว่าไม่ตรงนะครับ ทั้งวันนั้นแล้วก็สัปดาห์นั้นมันจะมีเรื่องปัญหากระจุกกระจิกแล้วก็มีอะไรที่แบบเรื่องวุ่นวายนะครับตลอดสัปดาห์เพราะฉะนั้น ฟังแล้วอย่านอนดึกนะตื่นเช้ามาขอให้สดชื่นแจ่มใสครับเดี๋ยวดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรครับวันนี้ครับกับเรื่องของมังกรกุมมีนครับเรื่องแรกครับงานนะครับคนมังกรวันนี้เป็นวันที่ดีในการเร่งงานสปีดงานหรือว่ารีบเร่งอะไรก็ตามครับแนวโน้มจะสำเร็จมีครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำหรือมีความคืบหน้าในสิ่งที่เรารอคอยนะครับในช่วงวันนี้อย่ากังวลมากครับวันนี้คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าบางทีอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เราต้องดีลงานด้วยเขาจะกดดันเราเขาจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลเขาจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจนะครับหรือว่าเขาจะขัดอกขัดใจเรานะครับฉะนั้นวันนี้ระวังเรื่องอารมณ์ดีๆครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับแล้วก็มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวของการทำงานนะฮะฉะนั้น เดี๋ยวก็แก้ได้ครับฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเครียดวิตกกังวลอะไรก็ตามเดี๋ยวก็แก้ได้เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันที่แก้ได้ทันทีนะครับก็ให้รู้ว่าโอเคนะช่วงวันนี้พยายามประคองอะไรหลายๆอย่างไปก่อนนะครับแล้วก็ข้อดีครับของวันนี้นะครับมันมีดวงชะตานะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินฟลุกๆมีโอกาสที่จะเรียกว่าค้าขายนะครับใครค้าขายช่วงวันนี้มีข่าวดีๆนะครับมีลูกค้าเก่าๆกลับมาเน้นลูกค้าเก่าๆนะครับสมมุติว่าคุณตั้งใจจะ คุยกับลูกค้าเก่ากับใหม่อะไรกันนี้ฮะผมว่าเน้นว่าลูกค้าเก่านะครับจะสร้างประโยชน์ให้กับเรานะครับในช่วงวันนี้หรือว่าในช่วงระยะต่อไปนี้นะครับฉะนั้นลองตามๆหรือว่าลอง หาวิธีที่ดึงดูดลูกค้าเก่าๆให้กลับมาให้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมาฮะมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอีกอย่างครับระมัดระวังนิดนึงครับระวังเรื่องของคนนะครับวันนี้จะสร้างปัญหาให้กับเราเยอะเลยอาจจะเป็นคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้านะครับทำให้เราแบบเครียดวิตกกังวลกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของคนเป็นพิเศษแต่เรื่องงานคุณจะแก้ปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องได้ครับแล้วก็เรื่องของ ความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดครับช่วงนี้มีข่าวดีนะ จะคุยกับใครแล้วเขาก็ชอบเราหรือว่าคุยแล้วมีสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะครับคนราศี มังกรนะครับดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองคือดาวพระจันทร์และดาวพระจันทร์ในช่วงนี้โคจรทับจุดเกิดทับเราเองนะครับแสดงว่าช่วงนี้นะครับแฟนก็สามารถนะครับหนึ่งเนี่ยมีแฟนอะไรก็ตามที่แฟนทำให้เราจะรู้สึกดีครับอย่างที่2เราจะห่วงกังวลเป็นพิเศษครับเพราะว่าแฟนเราโคจรนะครับดาวพระจันทร์โคจรเป็นประนะครับข้อที่3ครับในช่วงนี้เกี่ยวกับแฟนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือแฟนค่อนข้างสูงขึ้นนะครับข้อ4ครับเรื่องความรักอย่างครับในระยะนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายดูแลเขาแล้วก็เตือนเขาด้วยนะฮะแล้วก็บางทีเขามีความเครียดวิตกกังวลไม่ป่วยกายก็ป่วยใจนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือ1กรดไหลย้อนอย่างที่2คือเหนื่อยง่ายและข้อที่3ระวังเรื่องของอาการน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะฮะข้อต่อมาครับเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ปวดคอครับเหมือนจะตกหมอนครับหรือว่าตึงบ่าไหล่แล้วก็การปวดหลังนั่นเองนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศี กุมนะครับผู้ที่เกิดราศีกุมกิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ต้องระมัดระวังอย่างครับคืองานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆได้หรือว่ากิจกรรมที่ทำมีการปรับเปลี่ยนแผนการแผนงานอาจจะเจอใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขความจำนะครับจะมีปัญหาหลุดตกหล่นง่ายๆหรือการค้าขายช่วงนี้ต้องอารมณ์อร่วยนะครับอาจจะพูดคุยอะไรกับใครในช่วงนี้ต้องระวังหลุดนะครับบางทีคุณไปรับปากอะไรแล้วก็ทำไม่ได้ตามนั้นหรือว่ารับปากอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองแล้วมันไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวังตั้งใจหรืออาจจะหลุดตกหล่นแล้วก็ทำให้ขาดหรือว่ากำไรมีปัญหาได้นะครับประการต่อมาครับท่านที่ทำงานนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนนะครับระยะนี้ ระวังคนหนึ่งนะครับถ้าเป็นลูกน้องของเราเขาอาจจะ ทำงานพลาดนะครับแล้วเราก็ต้องไปรับผิดชอบแทนอันนี้น่ากังวลมากอย่างที่2อย่างต่อมาครับอย่างที่2ครับเรื่องของหัวหน้าครับระยะนี้มุมดาวเกี่ยวกับหัวหน้าครับมีดวงเกี่ยวกับท่านอาจจะกดดันเราหรือว่าหาวิธีที่จะทำให้เราเครียดวิตกกังวลนะครับช่วงนี้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องหัวหน้าเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เพื่อนร่วมงานนะครับระยะนี้อย่า ต้องบอกว่าระวังเพื่อนร่วมงานกดดันหรือว่า กลั่นแกล้งรังแกนินทานะครับมันมีมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานที่ทำให้เราเครียดวิตกกังวลนะครับฉะนั้น หรือว่าใส่ร้ายใส่ความหรือว่าทำงานพลาดแล้วก็โยนความผิดมาให้เราฉะนั้นคุณทำงานต้องรัดกุมรอบคอบมีหลักฐานจำไว้นะฮะทำอะไรต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนนะครับและประการต่อมาครับเรื่องของท่านที่เกี่ยวกับการเงินนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนานาช่วงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ จะบอกว่าค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เตรียมการเอาไว้มันจะเข้ามาพร้อมๆกันนะฮะฉะนั้นจะเป็นค่านู่นค่านี้ค่านั่นนะครับบางทีบางค่าที่เรารู้ว่ามันต้องเสียเท่านี้นะครับแต่คุยไปคุยมาอาจถูกปรับหรือไม่ก็มันขยายวงไปแพงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรามัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆนะครับแล้วก็การใช้เงินการซื้อของวันนี้จะได้ของที่มันมีตำหนิหรือว่าของที่แพงกว่าร้านอื่นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเป็นพิเศษด้วยนะฮะและประการต่อมาเรื่องความรักนะครับระยะนี้ครับมุมดาวความรักครับมันมีดวงแบบงอนๆแล้วก็มีดวงแบบเรียกว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือบางทีอาจจะคุยรู้เรื่องแหละแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้ครับมันมีความน้อยใจน้อยใจแล้วก็น้อย ต้องบอกอย่างนี้ฮะ คำว่าน้อยมาจากอะไรนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันมีเรื่องของการน้อยใจนะครับอะไรก็ตามที่ทำนะครับในช่วงวันนี้พยายามโฟกัสเรื่องของงานกับเงินนิดนึงแต่ว่าถ้าความรักอย่าเพิ่งคิดว่าเดี๋ยวเขาต้องทำนี่ให้เขาต้องดีกันก่อนเราหรือว่าเขาจะต้องช่วยเหลือเราอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่จะเป็นปัญหานะครับคือเรื่องความคิดมากนะครับอย่าคิดมากไปโฟกัสเรื่องเงินกับงานหรือว่าอยากทำอะไรที่เราอยากทำนะครับไปเลยนะครับช่วงนี้วันนี้มันจะมีปัญหาเรื่องความ ไม่ค่อยได้ดั่งใจประมาณนี้มากกว่านะโอเคครับต่อมาเรื่องสุขภาพร่างกายครับวันนี้ระวังท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็เรื่องการปวดหลังช่วงกลางลำตัวจะมีปัญหาครับแล้วก็เรื่องการไมเกรนเกิดขึ้นนะฮะและประการต่อมาครับท่านที่จะบอกว่า ท่านอยู่ในวัยสวครับนะครับในช่วงวันนี้ครับอย่างแรกครับที่ต้องระมัดระวังคือ หลงลืมนะครับวันนี้จะหลุดหลงลืมกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆครับได้เลยนะฮะอย่างที่2ครับเรียกว่ามีดวงเกี่ยวกับเรื่องการปวดแสบปวดร้อนท้องหรือว่าท้องผูกท้องเสียนะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินป่วยเพราะอาหารนะครับได้เลยนะฮะแล้วก็ต่อมาครับชาวราศีมีนนะครับกิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาครับดาวพระจันทร์โคจรนะครับอยู่ในภพลาภะหรือโชคลาภครับดาวเขาเรียกว่าเจ้าเรือนภพปุตตะมาโคจรอยู่ในภพลาภะแสดงว่ามีงานเพิ่มนะฮะแต่ว่าเป็นงานเพิ่มที่ค่อนข้างจะพอใจนะครับหรือว่าการแก้ปัญหาใดๆก็ตามสามารถแก้ปัญหาได้แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณรอคอยข่าวใด มันจะมีบทสรุปนะครับในวันนี้หรือว่ามีความชัดเจนนะครับในสิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องของการงานในเรื่องการเงินหรือว่าในเรื่องของความรักก็ได้ครับเป็นวันที่ได้ข่าวสารหลากหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกันแล้วก็คุณจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับบางคนเกี่ยวกับชีวิตของเขาหรือว่าเอา เพื่อนบางคนเอาปัญหาหรือความทุกข์มาเล่ามาระบายให้เราฟังช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่คนนึกถึงบ่อยนะครับอยากให้ช่วยทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของ ครอบครัวหรือส่วนตัวแล้วก็ตามครับก็โอเคช่วยได้ก็ช่วยไปนะฮะแล้วก็ระยะที่คุณจะได้ข่าวนะครับคนที่ทำงานป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าคนที่ใกล้ชิดนะครับป่วยไข้ไม่สบายระวังเรื่องโควิดด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับมุมดาวนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ จะบอกว่าการเงินนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนานาครับมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็นค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับอย่างแรกอย่างที่2ครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านและครอบครัวค่อนข้างสูงขึ้นบางทีมันมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราตามไม่ทันแล้วก็เราหลงลืมแล้วก็เราคาดไม่ถึงนะครับไอ้นู่นเสียหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหรือจำเป็นต้องซื้อของอะไรหรือว่าบางทีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับอะไรแบบโผล่ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เตรียมการเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะเรามาระวังเรื่องการใช้จ่ายแล้วก็หมุนเงินด้วยนะครับและประการต่อมาครับเรื่องของท่านที่ ความรักกันนะฮะท่านที่โสดนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบแตะเรื่องความรักเพราะว่ามันยังไม่ค่อยสวยงามหรือวันนี้นะฮะถ้าบางคนมีคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะครับเขาอาจจะทำให้เราแบบหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจสักหน่อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณพยายาม control อารมณ์ดีๆแล้วก็อย่าคุยแล้วก็อย่าไปลงลึกมากเกินหรือว่าคุยเรื่องผิวๆคุยเรื่องสบายๆดีกว่านะครับแล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนครับความรักวันนี้ค่อนข้างดีนะครับในการพูดคุยในการพบเจอในการทำอะไรด้วยกันนะครับมีโอกาสที่จะมีความสุขดีนะครับหนึ่งความรักอันนี้ถ้าใครที่ไปคู่อยู่แล้วหรือว่ามีครอบครัววันนี้สามารถจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญนะครับต่อกันและกันได้นะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่บันเทิงวันหนึ่งในการที่จะอยู่กับคนที่เรารักหรือว่าคุยหรือปรึกษาหารืออะไรต่างๆนานาด้วยกันเด้อต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังอย่างแรกครับคือเรื่องของท้องผูกท้องเสียครับแล้วก็น้ำหนักตัวผมเน้นย้ำนะว่าเดี๋ยวมันจะอ้วนขึ้นเด้อต่อมาฮะเรื่องของท่านที่แต่อย่างหนึ่งนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการปวดตานะครับปวดตาปวดกระบอกตาหรือตาเคืองตาเจ็บตาอักเสบสายตาสั้นยาวเป็นต้อแล้วก็ เรียกว่ามี อะไรนะตากุ้งยิงประมาณนี้นะครับอย่านอนดึกนะต่อมาครับคนที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ระวังมึนศีรษะครับปวดหัวปวดบ่าไหล่แต่ว่าหลักๆคือเรื่องของวันนี้ไม่ค่อยสดชื่นนะครับรวมถึงระวังเรื่องของการหายใจติดๆขัดๆนะครับพยายามหายใจลึกๆนะครับช่วงนี้หายใจสั้นเลยทำให้เหนื่อยง่ายนั่นเองนะครับโอเคครับมาดูบทสรุปครับคนราศีมังกรนะครับกิจกรรมหน้าที่การงานใดๆก็ตามที่ทำนะครับวันนี้มีความคืบหน้าครับเป็นอย่างดีนะครับวันนี้งานเร่งงานด่วนงานเยอะมากฉะนั้นคนราศีมังกรรีบสปีดงานให้เต็มที่เลยครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของเสน่ห์คนราศีมังกรครับวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้แล้วก็โหงวเฮ้งเด่นบนใบหน้าอยู่ที่ดวงตานะครับพยายามทำตาให้โดดเด่นเข้าไว้นะครับหรือว่าคุยก็ต้องจ้องตานะฮะอย่าหลบตานะแล้วก็ประการต่อมาคนราศีกุมนะครับวันนี้นะครับเสน่ห์คนราศีกุมนะครับเสื้อผ้าสีเรียบๆโทนเรียบๆง่ายๆครับแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นนะครับบนใบหน้านะครับอยู่ที่ปากครับวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสใช้ลิปสติกสีโดดเด่นก็ได้หรือว่าใช้หน้ากากสีโดดเด่นก็ได้นะครับแต่เสื้อผ้าเน้นสีมงคลไว้ก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้ระวังเรื่องการหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์คืออาจจะมี ข่าวสารอะไรที่ ทำให้เราตกใจทำให้เราตื่นเต้นนะฮะหรือว่ามีข่าวคราวที่เกี่ยวกับคนรอบข้าง คนรอบตัวครับเขาอาจจะไม่มาทำงานนะครับหรือว่าทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นในเกี่ยวกับคนนะครับหรือเกี่ยวกับตัวงานในวันนี้เป็นพิเศษนะครับโอเคไม่มีอะไรที่จะกระทบเรานะไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ต่อมาคนที่อยู่ในราศีมีนนะครับเสน่ห์ของราศีมีนวันนี้เสื้อผ้าครับเน้นนะครับสี two-tone 2สีครับสีมงคลให้ได้ในชุดของวันนี้นะครับ2สีครับมันอาจจะเป็น ชุดเสื้อกางโปรงกางเกงนะครับเครื่องประดับนะครับหรือว่าจะเป็น หน้ากากก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ให้ได้2สีเข้าไว้นะฮะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้เรื่องความรักค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่ว่าเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายกระจุกกระจิกเยอะแล้วก็มีงานเร่งงานด่วนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเข้ามาครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องของคนใกล้ตัวทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วเราก็ต้องไปช่วยเหลือหรือแก้ปัญหานะครับโอเคครบถ้วนจบแล้วนะก็ขอบคุณที่ตามนะครับใครฟังคลิปนี้กลางคืนครับนอนหลับฝันดีครับส่วนใครที่ฟังคลิปนี้นะครับในช่วง วันจันทร์ก็ขอให้เป็นวันจันทร์ที่ดีแล้วก็เป็นวันต้นสัปดาห์ขอให้ทั้งสัปดาห์ครับทำอะไรสำเร็จนะฮะเรื่องยากๆขอให้ง่ายครับลาไปก่อนมีความสุขมากเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ